โรงเรียนปทุมวิทยากร ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยอาศัยศาลาวัดพลแพน จึงมีชื่อเป็นครั้งแรกว่า โรงเรียนประชาบาล ตำบลปทุมหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นเตรียมประถมศึกษา ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีนายกุคำสุทธิกุล เป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาได้ย้ายสถานที่ตั้งจากวัดพลแพน มาตั้งในบริเวณหนองกระโตก ซึ่งเป็นที่ตั้งปัจจุบัน โดยความร่วมมือของชาวบ้านหมู่ แปด เก้า สิบ ตำบลปทุม บนพื้นที่สาธารณะ สามสิบสาม ไร่ สองงาน เก้าสิบ ตารางวา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ปัจจุบันเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีอาคารเรียน แปด หลัง จำนวนห้องเรียน สามสิบสาม ห้อง ห้องปฏิบัติการ สิบ ห้อง อาคารประกอบ ห้า หลัง ปรัชญา ปัญญาวะธเนนะเสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญ สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พลานามัยสมบูรณ์ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาได้มาตรฐาน นักเรียนมีพลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูเป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ปัจจุบันมีนายวัดวงศ์คำพันธ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวนฤดี ห้วยใหญ่ เป็นรองผู้อำนวยการ นางปราณี สานนท์ เป็นรองผู้อำนวยการ และนางสาวจริยาภรณ์ บุญเฉลียว เป็นรองผู้อำนวยการ ผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ คน นักเรียน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษาจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก